เจอคนรักลุงตู่ด้วยไป อย่างเดียว
เล่นไม่เป็น อ่ะ
ซ้ายขวาขวาเมื่อกี้มีคนซ้ายซ้ายหน่อย อันไหนเมื่อกี้มันโผล่มาตรงนู้น
ไหนอ่ะ
ตรงไปตรงไปเห็นป่ะ
เฮ้ย
ไอ้มัน เออ
ไหนแล้วอ่ะ
ทำหน้าต่างรอหน้าต่างไอ้หูฟังปะเนี่ย
ใช่ใครอุทานมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้ข้างไหนอ่ะ
ใส่ผิดข้างเอ้าเร็วเร็ว
อ๋อ
เร็วไป เร็ว ไป
เฮ้ยมันตายยากอ่ะ
อย่าระวังระวังโดนพับไม้เออเออพับทืบทืบทืบไปไป ไป
เพราะว่าทำไมมันเสียงมันคนละฝั่ง เอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
สวยเอามันตี เออแหวน
อะไร
เอานี้
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
ไป
อะไรมันกระโดดอ่ะ
ไปไปขึ้นนู้นไป
นี่เหรอ
เออไปเลย อะไรระเบิดอ่ะ
รู้
ซ้ายปะขึ้น หลังข้างหลังเห็นปะมันกระดิกกระดิกอยู่
หนูเห็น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 
เออมันกระดุกกระดิกมันกระดุกกระดิก
หนูเห็น
เอามัน เออ
<laughs>
เอามัน
เฮ้ยมันเดินติด
เออสวยเรามันตายยากนะ
ตายยาก ตายยากไหม
ตีมันไม่มีเออสวย ปุ้ม
เอ้า
แอน
อ่ะเอ้า
ไม่มีไม่ได้ใส่บาร์บีคิวมา เดินหาเลยเนี่ยแถวนี้แหละเมื่อกี้มันอยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ อ่ะ
นี่ไง ซ้าย ขวาหรือซ้าย ระวังมันระวังรถรถรถนี่ไงล่ะ
เขา เอ้ย ไหนแล้วอ่ะ
นี่ มันอันนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนี่เล่นไม่ค่อยเก่งดูรู้เลย มันตีมัน ตี ไหว ตามมันตามมัน แตกไปแล้ว
โอ้
ไป
มันอะไรเกิน ตรงนี้ทำอะไรได้อ่ะ
อะไรนะ มันดูดแล้วตีทีเดียวล้มแต่ว่ามันเสียเวลา
อ่ะ
ลองโดนตัน
เอ้ยอย่านะ
สวย เอ๊ะ
อ้าวอุ้ยโดนได้ไง
เออ <laughs> อุ้มอุ้มมาเออสวย เอาเว้ยได้คลิปแล้วกู แผนมัน
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้คลิป
ไป
เฮ้ยมีคนปั่นอยู่ในนี้หรือเปล่า นู่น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 
ไปเลย ไปไปไปนั่นตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยไม่ฮีเหรอ
ไม่หินเหรอ
<laughs>
ไม่มีไม้แล้วตรงนี้ไม่มีไม้แล้วเดินตามไปเดินตามไป
ไม่ฮีเหรอ ฮีเหรอ
ตีง้างตี
เฮ้ยอ้า
โอ้มันไม่ง้างตีเอาไม่ลงข้ามหน้าต่างไปเลยเมื่อกี้
อ้า เอาไม่รู้อ่ะ เอาไม่รู้อ่ะ
ไม้แล้วไม่มีไม้แล้วล้มล้มชัวร์ล้มชัวร์
ไอ้ยอะไรอ่ะ
สวยเอออุ้มไป
เฮ้ยหนูโหดว่ะ เอา
ไปแขวน แถวนี้
เฮ้ยอ่ามันไปแล้วหนึ่ง คน
ต้องหาตัวไหนให้เจอนะ
ตรงไหนอ่ะ
ไอตัวที่เราที่เรา ตายแล้วอ่ะไอเหลี่ยมมันอ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนเนี่ย
นั่นไงนั่นไงเออตรงไปตรงไป มองซ้ายหน่อยเอออยู่แถวนั้นแหละเห็นรอยเท้าปะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้ย
เอามันเอามันเอามัน ไว้
เอ้ย
ทืบไปเลยทืบไปเลยเสียเวลาทืบไปเลยทืบไปเลย
เอ้ยเสืบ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 
ไล่มันไล่มันมันวิ่งไหน ขวาปะ มันเอามัน ตันนะ ไปเออไอ้เหี้ยหนูกูเล่นเองช็อตนี้ยังเอา
เฮ้ยอ่ะ
ไป ทืบเลยทืบเลยเออทืบเลยไล่มัน มันล้มมันตายแล้วมันล้มมันตายแล้วเอามันเอามัน
มันตาย
ตีตายยากนะ ระวังระวังทืบไปเลยก็ได้นะ
แล้วเหรอ
ตามไปเดินตามไปตามไป
มันไม่มันไม่ไปมันไม่วน
ตัวหน้าต่างไม่น่าทันเดินดัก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 เออเดินดักสวย
เอ้ยอะไรวะ เอา
สวย เออทืบประตูก่อนทืบประตูก่อนแล้วค่อยอุ้มทืบประตูก่อนเออ ปุ๊บสวย เดี๋ยวเราไปฆ่าเนียเอาลงใต้ดินเลยล่างเออ
โอ้ยมันมันมันปั่นหมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น แบ็คได้อยู่ เราเอาไอ้ฆ่าไอเนียแล้วมันก็อีกสองเครื่องนี้ยังไม่ได้ปั่นหรอก
มันปั่นหมดแล้วนะ
กูดูรู้อีกสองไม่ได้ปั่น หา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 ไปเดินไปหาเครื่องเลยทางบ้านฟ้า นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนู่นใช่เนียปะ ไม่ใช่
มันมันใครอ่ะ
ไม่รู้เมกเมกเมก
ต้องเอาไหมอ่ะ
ไปไปเครื่องนู้นก่อนไปเครื่องนู้นก่อนทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อน
ไปกัน ไปไปไหนอ่ะไปเครื่องไหนอ่ะ
ไปเครื่องบ้านฟ้า
ฟ้าบ้าน
มันปัดปะดูดิ มองแอบมองไม่มีกลับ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 หันหลังหันหลังหันหลังกลับไปหามันตอนนั้นตรงหินตะเกีย ทื่อไม้ก่อนก็ได้นะนั่นไหนเห็นปะมันเดินกลับไปปัดละปัดทื่อไม้ก่อนทื่อไม้ก่อน ไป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 
เฮ้ย
ตีมัน ตีมัน เฮียมีกุญแจด้วยเฮียแย่แล้ว
อ่า
เอามันเอามันเอามันอย่าให้มันได้ใช้กุญแจตีสวยอุ้มแฟน เดินไปดูเดี๋ยวเครื่องมันอยู่ใกล้กันไม่เป็นไรเดินไปถีบเดินเดินไปถีบเครื่องได้เราใส่ถีบเครื่องแรงมา
ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังไม่ใช่เครื่องนี้เครื่องเครื่องเครื่องเออเนี่ยแถวเนี้ยขวาถ้าไม่มีก็ไปเครื่องขวา บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ดิ มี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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ยหยุด
ถีบก่อนถีบเครื่องก่อนถีบเครื่องก่อนค่อยตีถีบเครื่องก่อนถีบก่อนสวย ไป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 ให้มันช่วยให้มันช่วย
เฮ้ยมันช่วยแล้ววะดี
ตี ไอ้เหี้ยเนี่ยหายไปเลยไอ้สัตว์ มาถ้าเกิดเครื่องมันแตกแสดงว่าอยู่เอาสวยตี สวย อุ้ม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 หลุมมันยังไม่เกิดไม่เป็นไรต้องปั่นอีกเครื่องนึงอุ้มมาแขวน
ไหนอ่ะ
ใต้ดินก็ได้
โอ้ย
แขวน ไป เครื่องก็ได้ถีบเครื่องไปถีบไป ถีบค้างสวย โซนโซนไว้นกบินข้างหน้าแสดงว่ามีคน
โนบิ
ทางนี้แหละ ซ้ายหน่อย
เฮ้ยมีคนจะอึดจะอึด
ตี
เอ้า
เอาไม่ตีอ่ะ
ลืมเดินอ่ะ
ตีมีคนลงมาช่วยแล้วกลับไปกลับกลับไปกลับไปกลับไปเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไอเนี้ยถ้าไอเนี้ยตายหลุมมันจะเกิด ไล่แม่งเลยไล่แม่งเลย ไล่แม่งเลยไล่แม่งเลย ตี ตีตี ไปอุ้ม
ตัวนี้มันไม่ทำอะไรเลยเหรอวะ ตัวหนูมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
แผนทำได้แต่ว่าถ้าเกิดพี่สอนเธอเธอจะไม่ได้ฆ่าใครเลย อย่าฆ่าหมดปะอย่าฆ่าหมดตอนนี้ต้องแบบว่าต้องใช้ตัวช่วยแล้วนะ
เฮ้
เอาตัวช่วยไหม
ย เอ้า
สวยสวยตีมันตี
ได้เลยเหรอ
ตีตีเลย ตีตีมาอีกทีนึง
เอ้า
ตีมันนะตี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 ตัวนั้นนะ ตีสวยอย่าเพิ่งฆ่าไล่ตามไปนี่ไปก่อนตามไปนี่ไปตามไปนี่ไป
หยุด
ตามไปนี่ไปตามไปนี่ไปเออตามไปนี่ไปค่อยอุ้มนะเดี๋ยวอุ้มแล้วหลุมมันเกิด ไปตามไปนี่ไปตามไปนี่ไป
เฮ้ยห้ามอุ้มเหรอ
เออตามไปนี่ไปก่อนเชื่อพี่ตามไปนี่ไปก่อน ตีมันตีสวย นั่นนะไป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 คือตอนนี้มันต้องไปเครื่องนึงหลุมถึงจะเกิดไปอย่าให้มันอุ๊บอย่าให้มันอย่าให้มันชุบนะ สวย
จะชูป่ะมันจะชู
เออไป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  ไป น่าจะโดดหน้าต่าง สวย
เฮ้ย
ตี
อ่า
ไม่ทัน ไม่เป็นไรตามไปมันจะมันจะไม่มีคนลุกเองตามไปตามไปตามไปชิวๆมันน่าจะไม่มีลุกเองนะไปดูให้ดูให้เออตี
มันฮีนมันฮีน
มันดิก็ตีมันดิ
อ้าอย่าฮีน
ตี สวยเอามันต่อมันมันมันลุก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 ตามไปตามไป
อ้า อ้า
สวยสวย ไปไปไป ไป ตีสวยกลับไปอุ้มลอรี่ก่อนกลับไปอุ้มไอตัวไอตัวไอตัวชุดน้ำเงินก่อนเออกลับไปอุ้มอุ้มไอตัวชุดน้ำเงินก่อน
ลอรี่
เออ
ไหนอะ
ซ้ายซ้าย เออซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวาเอออุ้ม สวยแขวนมัน
<laughs>
ไปอุ้มเนี้ย
เฮียคือคนตะกี้ปะ
เออ ไอไอเม็กไม่น่าจะมีลูกเองละหรือว่าจะไปหาเม็กก่อนก็ได้นะมันสองตัวนี้ไม่น่ามีลูกเองละ
เหรอ
แต่ถ้าอุ้มตัวนี้ตัวนี้ตายแล้วนะ เอออุ้มเลยก็ได้เม็กเม็กไม่น่ามีลูกเองหรอกถ้ามีมันน่าจะลุกไปละ
แล้วอีกคนไปไหนอ่ะ
น้องตีมันล้มแถวเนี้ยน้องเดินหา ฟังเดินฟังอ๋อเนี่ย ฟังเราอะ หลังก่อนก็ได้ แสดงว่ามันปานคามไปทางบ้านใหญ่
เฮ้ย ไหนอ่ะบ้านใหญ่คือทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ยแถวนี้แหละ มันคามมาทางนี้อะนะ ไปไปไปบ้านฟ้าก่อนดีกว่าหลุมมันเกิดบ้านฟ้านี่ใช่ไหม อืมเดินไปทางบ้านฟ้าก่อนแต่ไม่ต้องปิดหลุมนะต้องยืนรอมันแห้งแล้ว ถ้าเกิดปิดหลุมเผื่อมันมีอะดรีนาลีนแล้วมันมันมีกุญแจมันมาเปิดท่อได้ยืนตรงหลุมไว้เฉยพอแบบสามร้อยไอคิว
อ่าค่ะ
ฟังเสียงดีๆนะถ้ามันคานมา หลุมเกิดข้างหลังแน่ๆเดินไปข้างหลังบ้านฟ้าเลย ข้างหลังขวา
เฮ้ยอ้า หนูได้ยินมันฮี โอ้ยเวนน่ะ
ก็บอกว่าหลุมเกิดข้างหลังบ้านฟ้า
นี่มันข้างๆอ่ะ
ข้างหลังเมื่อกี้คือข้างหลัง <laughs> โอ้เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้
ใครตั้งชื่อเนี่ยหมอลำ
โอ้เก่งแล้วเก่งแล้ว
ลำวายคืออะไรวายุคืออะไรอ่ะหมอลำวายุคืออะไรอ่ะ
เก่งแล้วเก่งแล้วโอ้โหนี่เธอฆ่าพวกนี้ได้นี่คือเก่งแล้วนี่ไม่ได้ใช้พลังเลยใช้พลังตายหมดไปแล้ว ใช่ไหมล่ะ
มันทำอะไรได้อ่ะ
มันดูดมันเหมือนเคยเคยเคยเล่นไมเคิลมาที่มันดูดแล้วมันจะตีทีเดียวล้มอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
มันดูดเซอร์แล้วมันจะตีทีเดียว <laughs>